สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Lover of Tarot ไพ่ยิปซีทำนายความรักนะคะ ก็ขอสวัสดีท่านสมาชิกทุกท่าน ที่เป็นคนไทยทำงานในต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศต่างจังหวัดได้ แล้วก็สบายดีสปปลาวทุกท่านด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามนะคะ ทุกคำถามนะคะ เดี๋ยวแม่หมอก็จะทำ คลิปมาเพื่อคลายความสงสัยนะคะ บอกว่าชาวราศีนั้นราศีนี้นะคะทำไมไม่เป็นอย่างที่แม่หมอทำนายเลยอะไรประมาณนี้คือแม่หมอก็อยากจะทำนายให้ทุกคนนะคะ ก็ก็เป็นคลิปพลังงานโดยรวมนะคะ ใครที่พลังงานที่แบบว่าตรงจริตกับแม่หมอเนี่ย ก็เหมือนกับว่าแม่หมอทำนายเรื่องราวชีวิตเขาตรงแม่นนะคะ แต่สำหรับใครนี่พลังงานก็ไม่ค่อยจะตรงกันหรือว่าในด้านของพลังดึงดูดของคุณน่ะคือไม่ได้ดึงดูดพลังงานจักรวาลมา ฉะนั้นเรื่องราวของคุณอาจจะไม่ตรงกับคลิปแม่หมอก็ได้นะคะ ก็เป็นการสุ่มจับไพ่ขึ้นมานะคะ ไม่ใช่ดวงส่วนตัวส่วนบุคคลนะคะ ฉะนั้นก็อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรือว่าไม่ตรงเลยกับใครนะคะ เข้ามารับฟังรับชมก็ใช้วิจารณญาณในการรับฟังรับชมด้วยนะคะ แม่หมอก็อยากจะดูดวงให้ทุกคนนั่นแหละ แต่ว่าคือถ้าแบบจะดูดวงฟรีทุกคนก็คงไม่ไหวนะคะ เพราะว่า เอฟ ซี แม่หมอก็เยอะค่อนข้างจะเยอะเหมือนกันนะคะ คลิปนี้แม่หมอก็จะมาทำการทำนายดวงของชาวราศีกันในช่วงของปักหลังของเดือนมกราคมให้นะคะ เพราะว่ามีคนเข้ามาแบบ เอฟ ซี สงสัยเยอะมากเลยนะคะ กับเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ทำไมคนรักเก่ายังไม่กลับมาสักทีอะไรประมาณนี้นะคะ ก็สำหรับคนที่เกิดในราศีกันนะคะ ถ้าแบบเป็นวันที่แบบสากลนะคะ ยึดตามวันที่ระหว่างวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคมจนถึงวันที่ ยี่สิบสาม กันยายน ส่วนท่านใดที่เคยดูดวงแบบโหราศาสตร์ไทย ยึดตามวันที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก กันยายน จนถึงวันที่ สิบห้า ตุลาคมนะคะ เป็นชาวราศีกัน หรือว่าใครเคยดูดวงกับหมอดูโหราศาสตร์มาแล้ว แบบลัคนาก็คือท่านมีดาวจันทร์แล้วก็ดาวที่สถิตอยู่ที่ราศีกัน เรียกได้ว่าท่านเป็นชาวลัคนาราศีกัน การทำนายดวงชะตาแบบใช้ไพ่ทาโร่นะคะ หรือว่าไพ่ออราเคิลเนี่ยก็เป็นการสุ่มตรวจสุ่มหยิบนะคะ จากมือของแม่หมอเอง ก็อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรือว่าก็ไม่ตรงเลยกับใครนะคะ ฉะนั้นก็ ก็ฟังแล้วเพื่อเป็นไกด์นำทางเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตนะคะ อะไรที่แม่หมอพูดออกมาแล้วมีประโยชน์ในเรื่องราวชีวิตรักของคุณของท่านสมาชิกก็เก็บนำไปใช้ได้นะคะ ไม่เวิร์นเวอร์เยอะละ รู้สึกว่าท่านสมาชิกอยากจะทราบดวงของตัวเองแล้วนะคะ เรามาดูเหตุการณ์เรื่องราวความรักในอดีตของชาวราศีกันกันก่อนนะคะสำหรับคนที่มีคู่ มีคนคบคนคุยมี เรื่องราวครอบครัวที่ผ่านมาแล้วนะคะปัจจุบันนี้อาจจะโสดหรือว่ามีปัญหาเรื่องราวชีวิตรักก็ได้นะคะเดี๋ยวแม่หมอจะขอสุ่ม หยิบไพ่ออกมาสัก ครึ่งกอนก่อนนะคะเพื่อจะเป็นการทำนายดวงชะตาของชาวราศีกันย์นะคะก็ประมาณนี้นะคะแล้วแม่หมอก็อาจจะ ขอไพ่เพิ่มทีหลังได้นะคะถ้า มันเหมือนกับบทสรุปชีวิตเรื่องราวความรักของชาวราศีกันย์สรุปไม่ได้ก็ขอไพ่เพิ่มนะคะ มาดูนะคะขอความแม่นยำให้กับ เรื่องราวชีวิตรักชาวราศีกันย์นะคะ เรามาดูเหตุการณ์สถานการณ์อดีตก่อนนะคะว่าตรงตรงกับท่านไหม The Devil สองถ้วย สี่คทา The High Priestess ห้าเหรียญ เหตุการณ์เรื่องราวความรักนะคะเหมือนกับว่าความรักครั้งนี้ คือเจอกันปุ๊บนะคะ ก็อาจจะไม่ใช่รักแรกพบก็ได้บางคนบางท่านนี่น่าจะเหมือนกับ เออรู้จักกันมานานแล้วหรือเปล่านะคะเจอปุ๊บรักปั๊บนะคะเจอปุ๊บอยู่ด้วยกันปั๊บมีอะไรปั๊บปุ๊บอะไรประมาณนี้สิบแปดบวกเลยนะคะเดวิลขึ้นมาใบแรกนะคะมันเป็นความรักความผูกพันที่แบบว่า ก็ค่อนข้างที่จะลุ่มหลงในรูปรสกลิ่นเสียงภาพลักษณ์ของ ฝ่ายตรงข้ามด้วยก็ได้นะคะแล้วก็เกิดความรักกันนะคะเกิดการจัดพิธีแต่งงานกันด้วยนะคะบางคนบางท่านก็ถือว่าความรักครั้งนี้มันมีความมั่นคงนะคะ เอ่อ The High Priestess ออกมานะคะมันเหมือนกับว่า เอ่อความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้เหมือนไม่เปิดเผยหรือเปล่านะคะอยู่กินด้วยกันเลยนะคะแบบคือถึงแม้มันจะเป็นความรักแต่ว่ามันเป็นความรักที่ยังไม่ได้เปิดเผยให้คนอื่นเขารับรู้นะคะ เออแอบอยู่ด้วยกันเลยแอบอยู่กินด้วยกันเลยเป็นสามีภรรยากันเลยนะคะมันเหมือนกับว่า มันเป็นอารมณ์ที่แบบปิดบังซ่อนเร้นอ่ะคือกลัวความลับแตกประมาณนี้นะคะสำหรับ ชาวราศีกันย์ปักหลังนะคะ คนโสดหรือเปล่าเนี่ยหน้าไพ่ของคนโสดหรือเปล่าเรามาดูนะคะ เหตุการณ์เรื่องราวความรักจะเป็นอย่างไร คู่กรณีของชาวราศีกันย์เป็นชาวธาตุใดราศีใดนะคะเขาคิด เขารู้สึกนึกคิดกับชาวราศีกันย์แบบไหนนะคะคู่ครองคนรักเนี่ย สี่เหรียญมีความหึงหวงนะคะมีความเป็นเจ้าเข้าก็เจ้าของกันอ่ะแสดงความเป็นเจ้าเข้าเจ้าของกัน พยายามที่จะเหมือนกับว่าบางบางคนบางท่านบางคู่เนี่ยมีปัญหากันนะคะตั้งแต่เริ่มเดิมทีมาแล้วนะคะอาจจะเหมือนกับ มันไม่เคลียร์กันหรือเปล่านะคะ มันมีลับลมคมในปิดบังซ่อนเร้นกันอยู่นะคะ แล้วก็มีอารมณ์หึงหวงกันด้วยนะคะ เหมือนกับว่า มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะคะ อาจจะเป็นฝ่ายคู่ครองคนรักของชาวราศีกันก็ได้ที่แอบทำอะไรที่มันเหมือนกับ ปิดบังซ่อนเร้นหรือว่ามีความลับในใจไม่เปิดเผยไม่บอกไม่กล่าวให้ชาวราศีกันได้รับรู้ ชาวราศีกันก็พยายามที่จะเหมือนกับ เก็บอารมณ์เก็บความรู้สึกนะคะ ไม่แสดงออกนะคะสี่เหรียญก็น่าจะเหมือนกับว่าคิด เหมือนกับคู่ครองคนรักของชาวราศีกันไป ไปแอบกิ๊กใครหรือเปล่านะคะ แล้วก็เหมือนกับชาวราศีกันจับได้นั่นแหละ แต่ก็เหมือนกับไม่แสดงออกอาการนะคะ เพราะว่ายังรักเขาอยู่นะคะ ยังเหมือนกับเออปล่อยให้เขาทำอะไรที่มันเหมือนกับตามอำเภอใจเขาอยู่อะ The Tower บางคนบางท่านนี้คือทนไม่ไหวกับการกระทำของคู่ครองคนรักแล้วก็เลยเหมือนกับจบ แยกกันอยู่เลย คือถึงแม้จะมีสัมพันธ์ลึกซึ้งกันแล้วแต่ก็เหมือนกับแยกกันอยู่เลยอะจบนะคะ จบความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้เลยนะคะ The Tower ขึ้นมา แล้วก็มีในเรื่องของการที่แบบมี คนรอบข้างสังคมรอบข้าง ไม่ว่าสังคมผู้ใหญ่ของชาวราศีกันนะคะ จะมายุ่งเกี่ยวด้วยนะคะ หรือว่าเป็นการที่แบบว่ามาพูด พูดเหมือนกับ เป่าหูประมาณเนี้ยคือมาพูดเล่าเรื่องราวนะคะ เกี่ยวกับคู่ครองคนรักของชาวราศีกันให้ฟังว่า อืม เขาอย่างโน้นมันอย่างนี้มันอย่างนั้นอะไรประมาณนี้ทำให้ความรักความสัมพันธ์ชาวราศีกันกับคู่ครองคนรักก็เหมือนกับยิ่งมีคนอื่นมาพูดให้ฟังเนี่ย ก็เลยจบความรักความสัมพันธ์ลงกระทันหันเลยนะคะ คือ ไม่ไหวแล้วทนรับ พฤติกรรมของคู่ครองคนรักไม่ไหวแล้วนะคะ มาดูซิคู่ครองคนรักของชาวราศีกันเป็นชาวธาตุใดนะคะ เป็นชาวธาตุใดราศีใด บางคนบางท่านเป็นชาวธาตุไฟนะคะ เมษสิงห์ธนูได้เป็นชาวธาตุน้ำนะคะ พลังงานชาวธาตุน้ำมา ความเป็นครอบครัว ความเป็นแบบคู่ครองคนรักนะคะ อืม แล้วก็เป็นชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรได้นะคะ แล้วก็ เป็นชาวราศีกุมก็ได้ด้วยนะคะ อืม แล้วก็เหมือนกับว่าเหตุการณ์เรื่องราวความรักคู่ครองคนรักของชาวราศีกันเนี่ย เขาก็เหมือนกับพยายามที่จะอธิบายหลายๆสิ่งหลายๆอย่างให้ชาวราศีกันได้เข้าใจนะคะว่า เออถึงแม้เขาจะทำผิดไปเนี่ยแต่เขาขอเหมือนกับขอโอกาสได้ไหมนะคะ ขอโอกาสกลับมา กลับมาเคลียร์ปัญหาหรือว่ากลับมาแบบมาอยู่ด้วยกันเป็นครอบครัวอีกสักครั้งหนึ่งจะได้ไหมประมาณเนี้ย แต่ชาวราศีกันก็เหมือนกับว่าก้มมองมองอดีตครั้งเก่าอ่ะ น่าจะเหมือนกับคิดอยู่นานเหมือนกันนะคะก้มมองถ้วยใบเก่าหรือว่า หวนคิดถึงไปในการกระทำของเขานะคะ ในอดีตครั้งเก่าว่ากลัวว่าคู่ครองคนรักของตนเองอ่ะจะทำพฤติกรรมเดิมๆนะคะทำอะไรที่มันเหมือนกับว่า เออ มันเป็น The Devil อ่ะทำแบบไปแอบจีบแอบมีสัมพันธ์ลึกซึ้งกับผู้หญิงคนอื่นนะคะ ประมาณเนี้ยแล้วก็ไม่เปิดเผยปิดบังอยู่นะคะมัน มันเป็นนิสัยหรือว่าสันดาน ชาวราศีกันก็เลยเหมือนกับเครียดวิตกกังวลว่าคู่ครองคนรักกลับมาครั้งนี้เนี่ยคือเขาจะเปลี่ยนแปลงตัวเองจริงหรือเปล่านะคะ เขาจะกลับไปทำพฤติกรรมเหมือนเดิมหรือเปล่านะคะเขาก็เหมือนกับว่ามาขอร้องชาวราศีกันนั่นแหละคือขอให้ กลับมาเป็นครอบครัวเดียวกันกลับมาอยู่ด้วยกันนะคะเนี่ยพลังงานกลับมาแปดคาถา แม่หมอเปิดรอบไหนก็กลับมากลับมา แม่หมอก็ไม่ทราบหน้าไพ่ออกมาอย่างนี้นะคะ ก็เขาขอร้องขอร้องว่าจะกลับมานะคะมาดูซิชาวราศีกันจะให้อภัยคู่ครองคนรักคนนี้ไหมเอ่ย อืม <laughs> เจ็ดดาบน่าจะเหมือนกับว่ามีความระแวงแคลงใจนะคะสงสัยอยู่นะคะไม่ไว้ใจนั่นแหละถึงแม้ว่าจะเหมือนกับ ดูเหมือนกับชาวราศีกันจะดุดุหน่อยนะคะเหมือนเอาเขาอยู่นะคะ The Strength เนี่ย ชาวราศีกันเป็นผู้หญิงค่อนข้างที่จะนิ่งๆเงียบๆดุๆนะคะเหมือนกับว่าใช้สายตานะคะอาจจะไม่พูดก็ได้บางคนบางท่านนี่ใช้แค่สายตานะคะกวาดสายตาไปหาคู่ครองคนรักว่า ถ้าทำอีกนะโดนแน่อะไรประมาณนี้ก็คือเหมือนกับว่าชัดเจนในความรู้สึกครั้งนี้นะคะเหมือนกับมีการที่แบบพูดคุยกับคู่ครองคนรักว่าถ้ากลับมาครั้งนี้ถ้าคุณทำพฤติกรรมเหมือนเดิมอีกนะคะคือ ฉัน ไม่แน่ใจนะบางคนบางท่านนี่ถึงขนาดที่แบบมันมันเจ็บใจมากจนให้อภัยเขาไม่ได้นะคะก็เหมือนกับนิ่งๆเฉยๆอ่ะถึงแม้ว่าจะรู้ว่า เขาน่าสงสารแค่ไหนก็ตามนะคะเขาเป็นสิงโตตัวน้อยๆนะคะที่มาขอร้องอ้อนวอนชาวราศีกันนะคะว่าจะกลับมาดูแลมาเป็นครอบครัวกันเหมือนเดิมนะคะแล้วก็ชาวราศีกันก็ นิ่งๆเงียบๆเนาะค่อนข้างที่จะใช้แบบ ความสงบสยบความเคลื่อนไหวของเขานะคะเขาก็เหมือนกลัวนะคะ มาดูซิอนาคตความรักความสัมพันธ์กับคู่ครองคู่รักชาวราศีกันจะเป็นอย่างไร The Moon กลัวนะคะกลัววิตกกังวลอ่ะแล้วก็เหมือนกับว่ามีความระแวงนะคะ กลัวเพราะว่าอืมกลัวที่จะความรู้สึกเดิมๆอ่ะการกระทำเดิมๆของเขานะคะถึงแม้ว่าอยากจะเริ่มต้นใหม่ กับความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้กับคนเดิมก็แล้วแต่เนี่ยเพราะว่ายังรู้สึกดีๆกับเขาอยู่นะคะยังอยากอยากที่จะให้เขากลับมาเป็นคนในครอบครัวเป็นคู่ครองคนรักเป็นพ่อของลูกของชาวราศีกันอยู่ก็ตามแต่บางคนบางท่านนี่ถึงขนาดมีลูกสาวหรือว่ามีลูกชายด้วยกันนะคะบางคนบางท่านเนี่ย King of Swords แต่ว่าความที่มีอีโก้หรือว่าความไม่ยอมอ่ะ คือแบบ เออยังไงก็ไม่ยอมอ่ะจะขอร้องให้ตายยังไงชาวราศีกันก็บางคนบางท่านนี้ไม่ให้อภัยเขาเลยนะคะถึงแม้เขาคู่ครองคนรักเขาจะอ้อนวอนยังไงก็แล้วแต่เนี่ยก็คงจะไม่ให้กลับคืนมาแล้วแหละ ก็เหมือนกับอืมเดี๋ยว ขอคิดดูก่อนอะไรประมาณเนี้ยเพราะว่าเหมือนกับน่าจะ โทษครั้งนี้มหันเกินที่จะให้อภัยนะคะเกินที่แบบว่าขนาด เปาบุญจิ้นยังไม่รับประหารชีวิตเลยประมาณเนี้ย หรือว่า นรกขุมไหนก็ไม่รับ ประมาณนี้นะคะแม่หมอพูดร้ายแรงเกินไปหรือเปล่านะคะสำหรับ อนาคตความรักนะคะ Ace of Cups ถึงแม้ว่าจะรู้สึกว่าเขารัก รักตัวชาวราศีกันอยู่เนี่ยแต่ก็เหมือนกับว่า มีความที่แบบขอนิ่งคิดอยู่ก่อนอะมีการนิ่งคิดนิ่งไตร่ตรองนิ่งทบทวนก่อนนะคะว่าเออ ถ้าเหมือนกับจะปล่อยให้เขา หรือว่าเลิกกับเขาไปจริงๆเนี่ยมันก็เหมือนกับว่าใจร้ายเกินไปนะคะชาวราศีกันเนี่ยค่อน ค่อนข้างที่จะเครียดวิตกกังวลมากนะคะในการกลับมาครั้งนี้ของเขาเนี่ยบางคนบางท่านนี่อยากจะเหมือนกับโอ๊ย ชีวิตนี้ทำไมโชคชะตาถึงมันทำร้ายชาวราศีกันนะคะเกินไปนักทำไมถึง ตั้งแต่แรกเลยคือทำไมไม่ขอให้มีคู่ครองคนรักที่เป็นคนดีเลยอ่ะคือไม่อยากจะเจอสภาวะที่แบบคู่ครองคนรัก ทำร้ายอย่างนี้เลยอ่ะไปมีผู้หญิงคนอื่นไปมีผู้ชายคนอื่นหรือว่าทำพฤติกรรมที่มันแบบ นอกลู่นอกทางนอกใจด้วยนะคะบางคนบางท่านนี่ ไปแบบทะเลเทไถ <laughs> ทะเลถลาย ภาษาอะไรทะเลถลายมาแล้วอ่ะครึ่งค่อนชีวิตค่อยกลับมาแบบ กลับมาอยากจะมาอยู่กับลูกอยากจะมาเห็นหน้าลูกลูกก็โตเป็นสาวแล้วบางคนบางท่านนะคะ ชาวราศีกัน เอ่อความรักความสัมพันธ์นะคะมีการเริ่มต้นใหม่นะคะโชคชะตาเหมือนกำหนดว่าให้คู่ครองคนรักของชาวราศีกันคนเก่านะคะภรรยาเก่าสามีเก่า กลับมาให้เขาเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมนะคะกลับมาอยู่ด้วยกันเป็นครอบครัวด้วยกันนะคะก็ลองให้อภัยดูนะคะ ก็ชาวราศีกันนี้เหมือนกับว่า คือไม่ได้เหมือนก็เขาเป็นคนเดินจากไปเองอะในความรักความสัมพันธ์บางคนบางท่านเนี่ยเนี่ยเป็นคู่ครองคนรักเป็นภรรยาเป็นสามีกันนะคะ คู่ครองคนรักของชาวราศีกันเป็นฝ่ายเดินออกไปเองหรือว่าชาวราศีกันจะเดินออกมาจากความรักความสัมพันธ์ที่มันเหมือนกับ เขาไปแอบคบแอบคุยหลายคนด้วยหรือเปล่าในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ก็เลยเหมือนทั้งๆที่ชาวราศีกันเป็นคนที่เป็นภรรยาคนแรกนะคะที่เขาเหมือนกับสัญญิงสัญญาว่าจะสร้างอนาคตวาดฝันว่า จะสร้างเหมือนกับมีทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะมีรถมีบ้านมีทรัพย์สินด้วยกันนะคะสร้างช่วยกันสร้างอะไรประมาณนี้แต่แล้วนะคะเหมือนกับว่าเขาไปหาความสุขใส่ตัวของเขาคนเดียวอ่ะ ไปเหมือนกับไปถูกใจผู้หญิงคนอื่นหรือว่าไปแอบกิ๊กกับผู้ชายคนอื่นนะคะทำให้เกิดปัญหาเรื่องราวความรักครอบครัวแตกแยกนะคะจบแบบกระทันหันน่ะทำให้ชาวราศีกันเหมือนกับ เออ เสียดายวันเวลาที่มันผ่านมาแทนที่ที่แบบจะใช้เวลาช่วงตรงนั้นนะช่วยกันทำงานหาเงินเก็บเงิน สร้างหลักปักฐานด้วยกันนะคะแต่เหมือนกับเขาไปใช้ชีวิต เร่ร่อนของเขานะคะคือหาความสุขใส่ตัวแทนที่จะมาอยู่กับครอบครัวมาอยู่กับลูกนะคะช่วยกันเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานนะคะ ก็เลยเหมือนกับชาวราศีกันก็น่าที่จะคิดอยู่นะคะว่าการกลับมาครั้งนี้ของเขาเนี่ย มันน่าจะให้อภัยไหมนะคะก็เลยเครียดวิตกกังวลนะคะอืมก็เหมือนกับรอคอยว่าบางคนบางท่านนี่คู่ครองคนรักอาจจะยังไม่กลับมาแต่คิดในอีกแง่นึงอ่ะถ้าเขากลับมา ก็เหมือนกับ ก็คงจะไม่ได้แบบให้มาอยู่ด้วยนะคะไม่ได้ให้มาอยู่บ้านด้วยกันประมาณเนี้ยให้เขาไปอยู่บ้านเขานะคะเหมือนกับให้เขาไปไปมามานะคะมาหาลูกได้อะไรประมาณเนี้ยแต่ว่าถ้าจะให้มานั่งกินข้าวด้วยกัน <laughs> นั่งหันหน้าชนกันนะคะก็คงจะรู้สึกไม่ไหวแล้ว สำหรับบางคนบางท่านนะคะชาวราศีกันนี่คือเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวคุณพ่อเลี้ยงเดี่ยวอะไรประมาณเนี้ยน่าจะอยู่แบบคนเดียวนะคะถึงแม้ว่าในใจลึกๆอยากจะให้คนรักเก่ากลับมาก็แล้วแต่นะคะมันก็เหมือนกับเป็นโชคชะตาฟ้าลิขิตนะคะว่า มันเป็นดวงส่วนบุคคลสำหรับใครที่แบบมีปัญหาครอบครัวความรักอ่ะบางคนก็กลับมาบางคนก็ไม่กลับมาประมาณเนี้ยมันก็เหมือนกับโชคชะตาฟ้ากำหนดแล้วว่าชีวิตของคนเราแต่ละคนนะคะคือเราจะมีคู่ครองคนรักใหม่หรือว่าเราจะมีคนรักเป็นคนเดิมเนี่ยก็เหมือนกับ มันอยู่ที่ใจเรานะคะว่าเราจะใช้ชีวิตแบบไหนนะคะเอออยู่สำหรับคนที่เป็นโสดเป็นพ่อม่ายเป็นแม่ม่ายเป็นคุณพ่อเลี้ยงเดี่ยวคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวก็สามารถใช้ชีวิตปกติมีความสุขได้มีเงินมีทองใช้ค่อนข้างที่จะไม่ค่อยลำบากแต่สำหรับใครที่แบบว่า รอเขาอยู่รอให้เขากลับมานะคะคนคนนั้นเขาก็น่าจะกลับมานะคะ อืมมันก็เป็นกรณีกรณีไปนะคะมันก็ขึ้นอยู่กับว่า บางคนอ่ะจบแบบไหน คือจบจากกันแบบไหนหนักไหมนะคะปัญหามันรุนแรงเกินไปไหมเกินที่จะให้อภัยครั้งนี้ไหมนะคะจนเขาแบบบางคนอ่ะคู่ครองคนรักอาจจะไม่มีหน้ากลับมาก็ได้เพราะว่าเขาอายเขาอาจจะทำร้ายจิตใจชาวราศีกันมากจนเกินไปจนเขาไม่กล้ากลับมาก็ได้นะคะ ก็มีหลายกรณีนะคะฉะนั้นก็เป็นเรื่องราวหน้าไพ่เป็นพลังงานโดยรวมนะคะคือพลังงานจักรวาลนะคะชาวราศีกัน กับชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกเนี่ยคือดวงดาวคู่ครองคนรักนะคะโดดเด่นเป็นพิเศษฉะนั้นไพ่จึงออกมาแบบนี้แต่สำหรับใครที่แบบคู่ครองคนรักไม่กลับมามันก็คือกรรมของท่านนะคะก็อยากจะให้ไปตรวจดวงชะตาส่วนตัวนะคะส่วนบุคคลนะคะ ก็คลิปนี้เป็นคลิปพลังงานรวมนะคะเป็นคลิปฟรีที่แม่หมอทำขึ้นมาเพื่อเป็นกำลังใจให้กับชาวราศีกันย์คนที่รอคู่ครองคนรักคนเดิมนะคะการให้อภัยนะคะก็คือความรักอย่างหนึ่งนะคะเราให้อภัยคู่ครองคนรักด้วยให้อภัยตัวเราเองด้วยเปิดโอกาสให้คนอื่นนะคะใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขยังไงเขาเขาก็เคยอยู่ใช้ชีวิตร่วมกับเรานะคะเหมือนกับลำบากลำบนมาด้วยกันนะคะแล้วก็เหมือนกับ มีลูกด้วยกันมีบุตรด้วยกันเนี่ยคือถ้ามันไม่หนักหนาสาหัสอะไรก็ขอให้อภัยซึ่งกันและกันนะคะก็ขอให้ชีวิตครอบครัวชาวราศีกันย์คู่ครองคนรักที่กลับมาขอให้มีความสุขนะคะค่ะขอบคุณค่ะ